วันนี้ผมก็จะพูดเรื่องการจับนก การสัมผัสนก แล้วก็รวมไปถึงการคัดนกแล้วก็ขนนกนะครับ ขนนกที่ดีมันเป็นยังไงไม่ดีมันเป็นยังไงมันสำคัญยังไงนะฮะงั้นเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่พูดแล้วมันยาวหน่อย ก็ อยากจะทำความเข้าใจกันก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อเรื่องนะครับ อันวันนี้ผมจะเน้นไปถึงเรื่องที่เมื่อท่าน จะต้องคัดนกไว้สำหรับแข่งในอนาคต กับคัดนกไว้สำหรับทำพันธุ์ นะครับท่านจับนกขึ้นมาแล้วเนี่ยท่านจะต้อง มีหลักอะไรในการที่จะ คัด นะครับ แล้วแน่นอนเราจะต้องเก็บนกที่ดีไว้ ไอ้นกที่ไม่ดีก็ไม่ควรจะเก็บเอาไว้ นะครับสำหรับไอ้พวกที่เป็นนกแข่งปัจจุบันบ้านเรามันเป็นนกห่วงก็ไม่รู้ทำไงได้ใส่ห่วงไปแล้วมันก็ควรจะต้องไปแข่งนะครับแต่ถ้าเป็นแบบเมืองนอกเนี่ยเขาไม่มีห่วงพนันแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับ ยกเว้นบางประเทศ ดังนั้นในนกพวกนี้ บางทีพอเป็นนก แข่งเนี่ยเขาก็จะคัดเอานกที่โครงสร้างดีๆรูปร่างดีๆไว้ นะครับนอกนั้นที่ไม่ดีเนี่ยมันดูแล้วมันไม่มีอนาคตเนี่ย เขาก็ไม่เอา ดังนั้น ก็อยากจะพูดถึงเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะท่านที่มีกรงนกพันธุ์ที่ จะคัดเก็บไว้ ท่านควรจะมองอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็จะพูดไปถึงรวมถึงเรื่องขนนกด้วย สัมผัสถึงคุณภาพและขนนกที่ดี ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเวลาที่เรา สัมผัสนกจับนกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราควรจะต้อง มีเป้าหมาย ว่าเราจะดูอะไรหรือ แล้วเราควรจะมี check mark หรือว่ามีสิ่งที่เราจะต้อง ดูเนี่ย มีอะไรบ้าง นะครับแล้วสำคัญที่สุดเนี่ย ตอนสุดท้ายเนี่ย ตัดสินกันด้วยขนนกนะครับ การสัมผัสเนี่ยเราจะเรียกว่าการสัมผัสถึงคุณภาพนะครับ นักเลี้ยงนกที่มีประสบการณ์ที่ดีเนี่ย เวลาที่เขาจับนกอะ หลายท่านคงคิดและถามตัวเองว่ามันจับเนี่ยมันดูอะไรกันวะ มันเห็นอะไรกันเนอะแล้วเราเห็นอะไร และอะไรล่ะเป็นตัวที่ชี้วัดให้เขา วิจารณ์นกตัวที่เขาจับอยู่นั่นน่ะ ว่ามันดีไม่ดียังไงหรือมันมีอะไรเนี่ย นะครับเอาอย่างนี้ โดยรวมๆแล้วเนี่ยครับเขาจะดูหลายๆอย่างเหมือนกันนะประกอบกันเข้าด้วยกัน เขาจะดูว่า นกที่เขาถืออยู่เนี้ยแน่นอน ดีหรือไม่ทุกคนก็จะต้องดูกันแบบนี้แหละฮะว่าดีหรือไม่เขาจะตัดสินใจจากการที่เขาได้จับนกดู ผมเองก็เหมือนกัน นะครับ สัมผัสดูถึงรูปร่างโครงสร้างความกลมกลืนที่เรามักเรียกกันว่าสมส่วน รูปร่างพริ้วลมแอโรไดนามิกดีทักษะความสามารถเนี้ย มันจะมาจากวันและเวลาที่สั่งสมมาได้ นะครับของแบบเนี้ยมันต้องใช้วันและเวลาและประสบการณ์จับนกบ่อยๆจับนกตัวเก่งๆบ่อยๆถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมชม นะครับ ประสบการณ์เหล่านี้ มันจะสอนออกมานะครับให้เราได้เรียนรู้กันมาตลอด ผมเองก็เรียนรู้กับมันตลอด นะครับ สำคัญการจับนกเนี่ยอย่ามี bias ลำเอียง เพราะว่าถ้าเราจับนกเนี่ยมีความลำเอียงเนี่ย มันจะข้าม ข้อเสียอะไรหลายๆอย่างไปเลย เช่น ไอ้นี่เป็นสายพันธุ์ที่เรารักคุบแม่นซื้อมาแพง นะครับแต่พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ มันจะทำให้เราลำเอียงไปได้งั้นเวลาจับนกอ่ะต้องเป็นกลางถ้าเป็นนิวโทรมากๆต้องเป็นกลางใจต้องนิ่ง นะครับแล้วก็วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาแล้วท่านจะได้ของและท่านจะได้เรียนรู้กับมัน นะครับ ดังนั้น การที่ คนที่เขาจับเนี่ยเขาสามารถคัดหรือคาดเดาได้ถึงคุณสมบัติของนกเนี่ย ที่จับมาแล้วนะว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ย เหมาะที่จะเก็บไว้เลี้ยงหรือว่าจะต้องกำจัดทิ้ง นั่นก็มาจากอะไรอะมาจากพื้นฐานที่เรียกว่าการสัมผัสการจับนกดูนั่นแหละนะครับ หลายๆครั้งที่ผมแนะนำหลายๆคนนะเวลาจับนกเนี่ยจับตอนกลางคืน เป็นไปได้เนี่ย นะครับไม่ต้องไปดูเบอร์ห่วง เป็นไปได้ไม่ต้องไปนั่งดูว่าสายพันธุ์อะไรเลย เป็นไปได้เนี่ย นะครับบางทีจับนกเนี่ย ใช้เซนส์ความรู้สึกหลับตาหรือว่าปิดไฟ นะครับแล้วเรารู้สึกอะไร เราเห็นอะไร เพราะขีดหนึ่งเนี่ย ที่เราจะมาวัดว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมีเส้นกลางขางกว้าง เส้นบางๆ ขวางกั้นกันอยู่ ดังนั้นเราจะต้องไม่มีจิตที่เป็น ความลำเอียง ในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของลูกรักในเรื่องของนู่นนี่นั่นซึ่งทำให้การตัดสินใจในการจับนกแล้วเนี่ย มันคลาดเคลื่อนไปได้จากสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นคำว่าดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูก นะครับอันนี้ต้องทำใจกันก่อนนะครับ คนที่เลี้ยงนกเก่งเนี่ย แน่นอน เขาไม่เก็บนกที่เขาจับดูแล้ว มีคุณสมบัติแย่ เอาไว้ในกรงแน่เขาไม่เอาไว้ในกรงแน่ เขาไม่เลี้ยงให้เกะกะหรอกครับ ผมเองก็ไม่เอา นะฮะเลี้ยงทำไมให้เสียเวลา เพราะโอกาสที่นกเหล่านี้จะมาชนะได้ดีนั้นน่ะ ให้ลูกหลานได้ดีนั่นน่ะ มันต่ำ ต่ำมากๆด้วย พวกเขามักจะกำจัดนกเหล่านี้ออกจากกรงก่อน ถ้าเป็นนกแข่งนะบางทีเอาออกก่อนช่วงซ้อมนกแต่บ้านเรามันติดห่วงมันก็เลยช่วยไม่ได้มันเกิดมาแล้วมันก็เลยแข่งแต่เมืองนอกบางทีมันคัดเพราะว่าอย่าลืมว่ามันคัดจาก young bird เสร็จแล้วตัวที่ เหมาะสมเนี่ย ก็แข่ง เสร็จแล้วก็ข้ามเป็น yearling ข้ามเป็น old bird ไป ดังนั้นเมืองนอกเนี่ยมันจะคัดตอนลูกนกออกมาเยอะเหมือนกันงั้นใครไปซื้อนกที่เมืองนอกเนี่ยซื้อพวก young bird บางทีต้องระวังไม่ใช่นกที่พวกเขาคัดออกมาอย่างเงี้ย มันไม่ควรนะครับไหนๆจะไปแล้วเอาของมันดีๆหน่อย นะครับงั้น พวกเนี้ย พวกฝรั่งหรือพวก คนทั่วไปเนี่ยเขาถ้าสมมติท่านมีกรงนกพันธุ์ของท่านอยู่แล้วนกพันธุ์ท่านบินได้ เอาละอันเนี้ยมาอยู่ในเกณฑ์เดียวกันว่าท่านจะเก็บนกอะไรไว้ในกรงสำหรับต่อยอดทำพันธุ์อะไรไม่เอา นะครับก็อีกเรื่องหนึ่งว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่จะไปให้คนเนี่ยของที่มันไม่ดีจะไปให้ นะครับท่านจะไปปล่อยทิ้งปล่อยขว้างอะไรหรือก็แล้วแต่จะทำเป็นนกฟักก็แล้วแต่ นะครับ หรือไม่ถ้าให้คนก็บอกไปตรงๆเลยว่ามันทำไมอะนะ มันจะได้ไม่โดนแบบผมบางทีให้นกยังไม่ทันเล่นเลยนกนอกซื้อมา หรืออะไรมันเยอะแยะกรงเรามันก็เล็กติดหนึ่งให้ไปบางทีมีเสียง ในอดีตนะว่า ไม่เล่นแล้วก็เอามาให้แม่งให้ฟรีๆนะบางทีให้ไป50-60 ตัวนะผมอะนะลูกน้องเก่าผมนะบางทีเรียกมาเฮ้ย มีนกไว้แม่งเกะกะกงเอาไปทิ้งโอ้โหเชื่อไหมโทรไปไม่ถึง5 นาทีแม่งรีบขับมอเตอร์ไซค์มาเอาเข่งมาเลยป้อย มันเอาไปขายมันเอาไปคัดเก็บมันก็รู้ว่านกเราอะไรเป็นอะไรอันที่สองเนี่ย มันเอาไปขายได้ แต่ผมก็ไม่รู้นะอย่างเมื่อก่อนผมถามมันเฮ้ยไอ้พวกนั้นพวกนี้มันเก็บป่ะบอกเฮียไอ้มังหวยเฮียไม่เก็บหรอกถามไหมผมขายไปแล้วคู่ละ15,000ฮะมึงขายคู่ละ15,000เลยเหรอ โอ้โห ได้ราคาเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกโอ้ยเฮียนกเฮีย มีราคานะ ตัวหนึ่งหมูหมามันก็ยังมีเป็นพันๆนะ นั่นน่ะ ก็ มันก็เอาไปจัดการลูกน้องเก่าบางทีเราก็สงสารมันกันลูกมันสองคน อาชีพก็ไม่มี นะครับก็เล่าสู่กันฟังกันสำหรับเรื่องนี้ กลับเข้ามาย้อนกลับมาในเรื่องของเราเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆคือเวลาที่ เราจับนก แล้วเนี่ยดูนกแล้วเนี่ยนะครับอย่างพวกคนเก่งๆเนี่ย เวลาที่เขาจับนกแล้วอะไรที่เขาคิดว่ามันแย่เขาก็ไม่เอา เขาก็ออกจากกรงเขาไม่มาเก็บถึงขนาดเอามาซ้อมเสริมอะไรด้วย นะครับออกจากกรงเลยนะครับเพื่อที่ใช้เวลาเน้นๆกับนกที่เขาดูแล้วดีมีอนาคตไอ้นี่สำคัญนะฮะเขาจะใช้เวลาเน้นๆกับนกที่เขาดูแล้วว่าดี มีอนาคตงั้นพวกเราก็ควรจะใช้พื้นฐานเดียวกันในการ ตัดสินใจในเรื่องพวกนี้ หลายท่านอาจจะถามว่า คนที่เลี้ยงนกเก่งหมายถึงยังไงอ่ะ คำถามก็ดีนะ เอาง่ายๆก็คือ พวกนี้ก็เป็นคนที่เขาเลี้ยงนกชนะบ่อยๆแน่นอน อันดับดีๆสม่ำเสมอแน่นอน หรือไม่ก็เป็นพวกที่เพาะนกผสมพันธุ์เก่ง ใช่ นะครับอย่างมูลิแมนเนี้ยเมื่อก่อนไม่เถียงผสมพันธุ์เก่งแต่มูลิแมนแข่งเองไม่เก่ง คนอื่นเอาไปแข่งเก่ง หุ้นส่วนเก่ง นะครับ มูลิแมนเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย ชอบที่จะเพาะพันธุ์นกแล้วก็ให้หุ้นส่วนเนี่ยเป็นคนดำเนินการจัดการแข่งขัน เป็นอย่างนี้ทั้งชีวิต นะช่วงหลังๆก็เพาะนกมาก็ให้ลูกสาวเอาไปแข่ง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับให้เห็นชัดว่าบางคนเพาะนกดีนะ แต่เลี้ยงเองไม่ได้เรื่องอย่างมูลิแมนเลี้ยงเองก็ไม่ได้เรื่อง นะครับต้องให้หุ้นส่วนเป็นคนจัดการ แต่ถ้าเข้าคู่เนี่ยยอมมันฝีมือ นะครับ มูลิแมนเนี่ยมันเป็นนักผสมพันธุ์ที่ทั่วโลกก็ยอมรับกันนะว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งในอดีตนะ บ้านเราก็มีคนเมื่อก่อนก็ ชอบนกสายพันธุ์นี้บ้านกสายพันธุ์นี้ กัน อยู่มากเหมือนกันก็สั่งกันเข้ามาเยอะนะครับแต่หลังๆมูลิแมน เอาสักง่ายๆสัก20 ปีแล้วล่ะ ที่มูลิแมนเนี่ย เปลี่ยนจากนก แนวเดิมที่เป็นคู่เป็น Golden Couple หรือ Basic Couple นั่นนะ คู่เงินคู่ทองคู่หลักของเขาเนี่ย ที่เป็น Van den Bosch กับ ผลผลิตของ Van den Bosch กับ Blue Jansen เนี่ยที่ออกมาแล้วเป็นพวก ไอ้ White Nut ไอ้ Green ไอ้ Cadet อะไรต่างๆสายพวกนี้มาซึ่งหลังๆสายพวกนี้มีน้อยมากที่จะอยู่ในยีนของกรงมูลิแมนเพราะว่ามูลิแมนก็ผันตัวไปเลี้ยงนกแบบออกทางไกล นะครับออกทางไกลมากขึ้นก็หาสายพันธุ์อื่นๆเข้ามามากขึ้นดังนั้นช่วงหลังๆเนี่ยถ้าใครเห็นนกมูลิแมนได้นกมูลิแมนมาบางทีเป็นพวกโฟลิซูน เป็นพวกทางไกลแบบ ไกลเยอะๆ มากกว่าวันเดียวก็มีนะ งั้นช่วงหลังเนี่ยนกมูลีแมนเนี่ยมันไม่เหมาะกับมาแข่งขันบ้านเรา แต่ผมก็เคยนำเข้ามานะแล้วก็นกนอกรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดผมแบ่งให้พี่ชัชวานไป <laughs> พี่ชัชวานไปก็เพาะแล้วได้ถ้วยด้วย นะครับก็ได้ถ้วยสายใต้ผมจำได้นะครับเมื่อสัก 2-3 ปีก่อน นะครับก็เล่าสู่กันฟังงั้นมูลีแมนเนี่ย เป็นนักผสมพันธุ์ที่ใช้ได้เลย ในมีฝีมือคนหนึ่งนะครับแต่ถ้าแข่งเองเลี้ยงเองไม่ค่อยเก่ง นะครับ คนเก่งต้องลีโอเฮอร์แมน ผสมพันธุ์ก็เก่งคัดเลือกนกเองก็เก่งแข่งเองก็เก่ง นะครับสิ่งหนึ่งที่เราควรจะเข้าใจให้ดีก็คือความสามารถในการแข่งขันน่ะมันไม่สามารถวัดคำนวณกันได้จากคุณสมบัติของโครงสร้างนะ สรีระนะ เพียงอย่างเดียวที่เรา จะมาดูของพวกนี้บอกจับนกแล้ว โครงสร้างแบบนี้ body แบบนี้ แล้วจะมาบอกว่ามันจะต้องเก่ง มันไม่ใช่นะเว้ยฝรั่งมันถึงมีสุภาษิตบอกว่า ให้ตะกร้าเนี่ย นะฮะเป็นตัวชี้วัดก็คือเอาไปแข่ง นะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะไม่ใช่มาจับ โครงสร้างกันแล้วจะบอกเก่งหรือไม่เก่งเพียงแต่โครงสร้างเนี่ยมันดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ เราต้องเข้าใจถึงเรื่องนี้ก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะงงกันงั้นเราต้องเข้าใจถึงเรื่องหลักที่สำคัญมากๆอีกสองอย่างที่อยากจะพูดก็คือ ที่มันควบคู่กันนะครับแล้วก็สรรหา คัดเลือกนกพันธุ์ที่ดีเข้ามา แล้วก็การเข้าคู่ที่เป็นศาสตร์ เพื่อให้ได้นกแข่งที่มีสรีระโครงสร้างที่ดีเหมาะสำหรับแข่ง สองเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าจะเลี้ยงนกเนี่ย สองเรื่องนั่นคือการสรรหานกพันธุ์ที่ดีมาเข้ากรง แล้วก็ต่อไปก็คือการเข้าคู่นกเพื่อให้ได้ เพราะคุณได้สายพันธุ์คุณคัดเลือกนกพันธุ์อะไรที่ดีมันเข้ามาแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของการเข้าคู่ไง ถ้าท่านเข้าคู่เนี่ยยังไงก็ต้องการให้ได้ต้องให้มันได้สรีระที่ดีโครงสร้างที่ดี และเหมาะสำหรับแข่งอันนี้เป็นสองเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะครับงั้นหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อเราจับนกดูแล้วเนี่ยดูอะไรกันเนี่ยดูอะไรเหรอ เราควรให้ความสนใจเรื่องอะไรกัน นะครับก็อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงต้นนั่นแหละ หลักๆแล้วเราควรสนใจเป็นพิเศษก็คือคุณภาพ และสุขภาพของขนนกปีกโครงสร้างความสมส่วนของนกซึ่งถ้าเราเข้าใจ ใส่ใจในรายละเอียด มันจะทำให้เรามีการพัฒนาและทักษะ ของเราเมื่อเราสัมผัสนกมากขึ้นหลายท่านอาจจะได้ยิน ว่านกแต่ละสายนั้น ก็มีขนาดและรูปร่างต่างกัน บ้างก็บอกว่า สายพันธุ์เหล่านี้จะต้องตัวเล็กตัวใหญ่แต่เชื่อเลยครับ ไอ้นกที่เก่งๆเนี่ยส่วนใหญ่มีองค์ประกอบหลักๆที่สำคัญก็คือมีโครงสร้างที่ดี สมส่วน สุขภาพของขนนกผมเน้นนะฮะขนนกนั่นน่ะจะต้องดีมาก มีใบปีกที่ดีที่ผมเคยบอกเนี่ยใบปีกแต่ละเส้นเส้นกลางจะต้องแข็งแกร่งกลางออกมาซับในไม่ต้องกว้างแล้วช่วง 4-5 เส้นหลังเนี่ยนะฮะ เรียวเงายาวแล้วก็เส้นกลางแข็ง นะครับมีรูอากาศช่องอากาศเพื่อจะได้ไม่หนาเกินไปให้นกเสียพลังงานโดยใช่เหตุ นะครับน้ำหนักนกก็ต้องมีน้ำหนักที่ดีคุณสมบัติเหล่านี้มันจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานของมัน นะครับนี่ก็คือหลักในการ ดูว่าเขาดูอะไรกันเนอะแต่สิ่งที่เราดูทั้งหมด ต้องบอกก่อนอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปก็คือ ผลงาน ท่านสรรหานกที่ดีมาไว้ในกรงผมเชื่อมันต้องมีนกที่ดี ผลงานที่ดีดังนั้นเวลาเราจับนกเนี่ยถึงบอกว่าไม่ต้องลำเอียง เพราะเราต้องถือว่านกทุกตัวของเราเนี่ยในกรงมันดีหมดงั้นถ้ามันดีแล้วเนี่ย ท่านจับนกเนี่ย ท่านก็เน้นที่รูปร่าง เพราะอย่าลืมเวลาเราเข้าคู่นกอ่ะ มัน ถ้าคนเข้าคู่นกบางทีเนี่ยไม่เน้นเนี่ย ไปเอาแต่สายพันธุ์มาจับชนกันเพชรดีกรีมาจับชนกันเนี่ย มันได้นกที่มันโครงสร้างไม่สวยนะ แล้วก็ไม่ได้เรื่องนะ ผมเคยไปกรงบางกรงเนี่ย ซื้อนกมาก็แพงเหมือนกันนะ ปรากฏผมจับดูโอ้โหรูปร่างอย่างนี้มันไม่ไหวเลยว่ะ มันเข้าคู่ ไม่ใช่อ่ะ บางทีเขาไปซื้อนกโครงสร้างคือไปซื้อนกที่โครงสร้างมันไม่ใช่อย่างเงี้ยเอามาเนี่ย บางทีมันเล็กจนเกินไป นะครับเข้าคู่แล้วมันก็ยากบางทีมันก็ใหญ่บางทีมันกระดูกกับปีกมันไม่สมส่วนกันเลยอ่ะ งั้น ไอ้พวกนี้มัน เป็นอะไรที่เราจะต้องเน้นนะครับจะหานกมาทำพันธุ์นะนอกจากผลงานที่ดีแล้วต้องโครงสร้างอะไรมันต้องดีด้วย นะครับ งั้น ขนนกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเน้นผมเน้นไว้แล้วนะขนนกที่ดีนะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเหมือนอย่างที่ผมเน้นอยู่ว่าสุภาษิตของเราเนี่ยบางทีก็ได้ยินกันบ่อยๆผมก็พูดกันบ่อยๆไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนี่ย มันหนีกันไม่พ้นนะครับนกที่มีคุณภาพของขนที่ดีเวลาที่เรามองแล้วสวยงามเนี่ย มันจะสะท้อนให้เห็นถึงสุขภาพที่ดีของนกตัวนั้นๆนะครับขนที่ดีมันจะฟ้องถึงสุขภาพที่ดีของนกตัวนั้นๆนกตัวไหนที่มีขนนกที่ดีมันจะเงางามมีแป้งขึ้นที่ใบปีก ดีขึ้นกว่านั้นถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยใบปีกมันจะต้องมีน้ำมันเป็นลายๆขวางไว้อยู่ ให้เห็นที่ใบปีกเนี่ยหลายคนที่มากงผมหรือว่าผมมีโอกาสจับและสัมผัสและโชว์ให้ดูเนี่ย จะเห็นว่าเหนือกว่าใบปีกที่สมบูรณ์ไม่ใช่แป้งเหนือกว่าแป้งเนี่ย บางทีขนที่อยู่ด้านหลังมันจะพับกัน นะครับมันจะพับขึ้นมาให้เห็นเป็นเหมือนกับ หยิกหยิกขึ้นมาเหนือกว่านั้นเวลาที่กางมาเนี่ยปีกเนี่ยมันมีลายน้ำมันขึ้นเลยขวางอยู่ตรงเส้นมันนั่นน่ะคือความสมบูรณ์ขั้นสูงสุดของคุณภาพของขนแล้วนะครับงั้น ท่านจะต้องเลี้ยงนกให้ได้แบบนั้น ท่านจะต้องหานกให้ได้แบบนั้น ท่านจะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องหานกที่ดีเข้ามาและหน้าที่ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่ผมพูดคือท่านจะต้องผสมพันธุ์นก นะครับออกมาให้มีโครงสร้างสรีระที่ดีที่เหมาะสำหรับแข่งสำหรับทำพันธุ์ นี่ครับเป็นสิ่งที่ ผมย้ำกันอยู่ในหลายๆคลิปต่อหน้า ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับนกพันธุ์เนี่ย นอกจากสายพันธุ์ที่มัน จะต้องมีประวัติที่ดีผลงานที่ดีแล้วเนี่ย นกพันธุ์ที่เราคัดเนี่ย มันจะต้องเน้นๆนะมันจะต้องเน้นๆเลยว่า ก่อนแรกสุดเลยเนี่ย ผลงานนำหน้านะ ถ้าผลงานไม่นำหน้าเนี่ยเหนื่อย เพราะที่เหลือเนี่ยมันเป็นจินตนาการกับ เป็นอะไรที่เราอยู่บนความที่ไม่แน่นอนนะ อันนี้ก็จะเป็นรองสำหรับคนที่มีของดีกว่า นะครับนกพันธุ์ที่เราคัดไว้ทำพันธุ์มันจะต้องมีคุณภาพของนก ของขนนกที่ดี ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานหลักเลยในการคัดเลือกนกใช้ทำพันธุ์นอกจากผลงานอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยนกจะต้องมีสุขภาพที่ดีขนที่ดี นะครับ ใช้ผลิตแชมเปี้ยนในอนาคตของเรานกเก่งของเราเนี่ยแน่นอนมันจะต้องการสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ในทางกลับกันเนี่ยนกที่มีคุณภาพของขนที่แย่เนี่ยก็ไม่ควรเก็บเอาไว้ทำพันธุ์นะเพราะมันจะบ่งบอกถึงสุขภาพของนกตัวนั้นและท้ายที่สุดมันก็จะส่งไอ้ความแย่ๆเนี่ย ไปให้ ลูกหลานมันได้ นะครับงั้นขนนกที่ดีเนี่ยก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ เงางามดั่งไหมแข็งแรง กันน้ำได้ดี ทั้งหมดเนี่ย นะครับ มันมีแป้งมันมีน้ำมันที่ผมพูดถึง งั้นเราต้องเลี้ยงนกเนี่ย ให้มันได้ขนแบบนี้เป็นพื้นฐานเลยนะ ไอ้ขนที่แย่ๆเนี่ยบางทีที่เราเรียกว่าขนเค็มขนเค็มเนี่ยหรือขนมันแห้งเนี่ย นกบางทีเนี่ย มันป่วยนะ ถ้านกอย่างเงี้ย มันป่วยขนมันก็จะไม่ค่อยดี งั้น นกควรจะต้อง ระวังในการที่เราเลี้ยง นะครับขนนกมันฟ้องถึงฝีมือของท่านมันฟ้องถึงสุขภาพของนก นะครับนกที่มีขนที่มันเค็มเนี่ยจะใช้พลังงานในการบินมากกว่า และจะเหนื่อยเร็วกว่า การบินเนี่ยมันจะต้องใช้ นะครับ ขนที่ดีพยุงตัวมันได้ดีกว่าถ้าขนที่เค็มเนี่ยนกมันก็ต้องใช้พลังงานมากกว่า นะครับอย่าลืมอีกอย่างนึงก็คือพวกไอ้นกขนแห้งเนี่ยจะขาดคุณสมบัติของการป้องกันน้ำ นะครับแล้วก็พวกเนี้ยโหถ้าเจอฝนน่ะเละเลย เละเลยบางทีเห็นแต่ก้านเลยอย่างนั้นเราจะเห็นว่านกบางตัวอาบน้ำแล้วขึ้นมาสะบัดไม่ทีคีก็ดูแล้วยังเหมือนกับไม่ได้อาบ แต่นกที่มันขนไม่ดีเนี่ยอาบน้ำไปทีเนี่ยมันดูเป็นกระดูกกระดูกเลย นะครับ งั้น ขนนกแข่งเนี่ย จะทำไงเราก็ต้องทำให้มันอยู่ใน top form ยอดเยี่ยม นะครับขนดีๆเนี่ยมันจะรัดตัวมันจะดูแน่นหนาเงางามดังไหม นกก็เหมือนกับรถยนต์นะฮะที่ การเปรียบเทียบความเร็วความเพรียวลมการออกแบบสรีระสมส่วนรูปร่างไม่ต้านลม เวลาที่มันวิ่งบนถนนน่ะ มันก็เหมือนกับที่ผมมักจะเปรียบเทียบกันว่ามันก็เป็นแอโรไดนามิกนะครับ ดังนั้น วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ฮะเวลาที่ท่านจับนก ก่อนที่จะมาจับนกจับอะไรเนี่ยทำใจ นิ่งๆไม่ลำเอียง แล้วเก็บนกที่มีโครงสร้างสรีระที่ดีไว้ ผมไม่พูดถึงผลงานเพราะผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเอาผลงานเป็นเกณฑ์ก่อน ถ้าใครไม่เอาผลงานเป็นเกณฑ์จับนก โดยที่ไม่มีผลงานก็แล้วแต่ท่านนะฮะอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ